สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซานเต๋อ story วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคหรือเคล็ดลับดีๆนะครับในการปลูกต้นพริกให้มีผลดก ให้เราเก็บนำมาใช้ได้ตลอดทั้งปีด้วยวิธีแบบง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราหว่านหรือเพาะเมล็ดให้งอกขึ้นมาเป็นต้นแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้เลี้ยงต้นไปเรื่อยๆ รอให้ต้นมีการแตกยอดหรือแตกใบออกมาสักประมาณ สี่ถึงห้า ใบ หรือมีต้นแบบประมาณเท่าที่เห็นนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ให้เราเริ่มแยกต้นที่เบียดกันออกมาปลูกกระถางละหนึ่งต้น และถ้าใครที่เพาะต้นไว้เยอะๆ ก็อาจจะใช้เป็นวิธีแยกปลูกลงในกระถางเล็กๆไว้ก่อนก็ได้นะครับ ก็จะทำให้มีการดูแลได้ง่ายกว่า หรือถ้าใครเพาะต้นไว้ไม่เยอะ ขี้เกียจย้ายต้นบ่อยๆ ก็อาจจะปลูกลงในกระถางใหญ่ไปเลยก็ได้เช่นกัน แล้วแต่ที่เราสะดวกนะครับ พอต้นเริ่มตั้งตัวได้ หรือต้นสามารถตั้งรับแสงสู้แดดได้แบบนี้แล้วนะครับ ต้นไหนที่แข็งแรงกว่าก็อาจจะโตได้เร็วกว่าต้นอื่นแบบที่เห็นนี้ได้นะครับ ในตอนนี้เราก็จะทำการเด็ดยอดของต้นพริกออก ตั้งแต่ที่ต้นยังมีขนาดเล็กๆแบบนี้เลยนะครับ มีถามกันเข้ามาบ่อยเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งจะเริ่มปลูกต้นพริกใหม่ๆ ก็อาจจะยังงง หรือไม่รู้ว่าจะเริ่มเด็ดตอนไหนดี คลิปนี้มีคำตอบมาให้แล้วนะครับ ก็คือให้เด็ดตั้งแต่ในช่วงที่ต้นพริกมีขนาดประมาณเท่านี้ ก็ให้เราเริ่มเด็ดยอดได้เลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ต้นมีการแตกกิ่งออกมาเป็นพุ่มได้ดีนั่นเอง จะเด็ดลงไปแบบตื้น หรือเด็ดลงไปลึกๆก็ได้เหมือนกัน ไม่มีแบบไหนถูกหรือผิดนะครับ ใช้ได้ทั้งหมด พอเราเด็ดยอดเสร็จแล้วก็หาปุ๋ยมาใส่บำรุงนะครับ เมื่อต้นแตกยอดออกมาจะได้กินปุ๋ยได้เลย และพอเมื่อต้นไม่มียอดแล้วนะครับ สารอาหารก็จะถูกส่งไปเลี้ยงตามตาด้านข้างของต้นแทน ก็จะทำให้มีการแตกเป็นกิ่งแขนงออกมาเป็นพุ่มได้ดี ส่วนกิ่งที่แตกออกมาก็จะเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆตามอายุนะครับ ผมจะโรยปุ๋ยเปลือกไข่ไว้กันพวกแมลงหรือหอย แล้วก็จะเป็นการเสริมแคลเซียมให้กับต้นแล้วก็ผลได้ด้วยนะครับ ต้นพริกที่เราเด็ดยอดออกไปก็จะค่อยๆเริ่มแตกออกมาเป็นพุ่มประมาณแบบที่เห็นนี้เลยนะครับ ใช้เป็นการเด็ดยอดแบบวิธีที่แนะนำได้เลยนะครับ เด็ดแค่ครั้งเดียวก็พอไม่ต้องเด็ดบ่อยๆ และเมื่อเรานำไปปลูกนะครับ ไม่ว่าจะปลูกในกระถางหรือปลูกลงดิน ก็จะทำให้ต้นพริกมียอดออกมาเป็นจำนวนมากตามมาด้วย และพอต้นพริกเริ่มออกดอกหรือเริ่มติดเป็นเม็ดนะครับ ก็จะทำให้มีผลผลิตของเม็ดพริกตามมาด้วยเช่นกัน เราก็จะมีเม็ดพริกให้เก็บนำมาใช้ได้อยู่ตลอดแบบไม่ขาดต้นเลยนะครับ เพียงแค่หมั่นดูแล รดน้ำ ใส่ปุ๋ย แล้วก็ฉีดพ่นด้วยสมุนไพรและแมลงอย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้เรามีพริกไว้ให้เก็บกินแบบยาวนานเป็นปีได้เลย ถ้าดูแลได้ดี ส่วนใครที่เคยถามนะครับว่าปลูกพริกแล้วทำไมมีแต่พริกสีเขียวๆ พริกไม่ยอมเปลี่ยนเป็นสีแดงสักทีนะครับ กว่าที่พริกจะแก่หรือกว่าที่พริกจะเปลี่ยนเป็นสีแดงได้ จะต้องใช้ระยะเวลาในการปลูกอย่างน้อยๆประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ วัน เม็ดพริกถึงจะแก่แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงได้นะครับ และในช่วงที่เม็ดเริ่มแก่เป็นสีแดง เราก็จะต้องรีบเก็บแข่งกับพวกนกประหลอดที่จะชอบมาโฉบกินผลสุกไปก่อนที่เราจะเก็บด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การเด็ดยอดของต้นพริกจะช่วยทำให้ต้นแตกเป็นพุ่ม และสามารถทำให้ต้นพริกมีผลผลิตออกมาได้ดกมากขึ้นได้ ตามจำนวนยอดที่แตกออกมาได้นะครับ ก็ลองนำวิธีที่แนะนำมาทั้งหมดนี้ไปลองทำกันดูได้เลยนะครับ